สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสาระlife ทำอะไรไม่ให้ไร้สาระนะครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ เจ้า Honda msx นะครับผมอ่า แบตเตอรี่ของ Honda msx นะครับ อยู่ใต้เบาะตรงนี้นะฮะตรงนี้ใต้เบาะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไขเอาเบาะออกก่อน ครับผมเมื่อเราถอดเบาะออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นแล้วครับ แบตเตอรี่ของรถ Honda msx นะครับ วิธีการถอดก็คือไข น็อตเบอร์สิบตัวนี้ออกมานะครับ เอาเหล็ก ก้านตัวนี้ออก ยกแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วไข ขั้วทั้งสองขั้วออกครับ เสร็จแล้วเอาแบตเตอรี่ใหม่ใส่เข้าไป เหมือนที่ผมเคยพูดประจำถอดยังไงแต่อย่างนั้นนะครับ ไขขั้วให้แน่น เหล็กใส่เข้าไปไขเบอร์สิบ มันง่ายครับ ผมก็เลยไม่ทำให้ดู แต่ครับแต่ หลังจากที่เราถอดแบตเนี่ย ทุกครั้งที่เราถอดแบตเจ้า msx เนี่ย มันก็จะมีปัญหา ตรงนี้ครับ ตรงเรือนไมล์นี่ หรือว่าเวลาแบตมันหมดนะครับ แบตมันหมดอ่ะ เอาแบตมาใส่ หรือว่าเราถอดแบตเนี่ย ถ้าเราบิดกุญแจขึ้นมาเนี่ย บางทีนาฬิกาตรงนี้มันจะไม่ตรงนะครับ นาฬิกาตรงนี้มันจะไม่ตรง อ่า นี้ผมก็แถมให้เป็นการเซตนาฬิกานะครับ วิธีการเซตก็คือ ให้เรากด ปุ่ม เซตสองข้างนี่พร้อมๆกันนะครับ อ่า จนกว่า เห็นไหมฮะ ตัวเลขเวลามันจะกระพริบจากนั้นให้เรากดปุ่มเซตด้านซ้ายมือนี่ครับ ตัวเลขมันจะเปลี่ยน ดูนะ เห็นไหม ให้เรากดไปเรื่อย เมื่อกี้เรียกอะไรเลขสาม อ่า จากนั้นเราก็กด เซต ฝั่ง ขวามือนะครับปุ๊บ มันจะขยับมาที่ตัว อ่า นาที เราก็กดตัวนี้เพื่อที่จะเปลี่ยน ตัวเลขเสร็จแล้วเราก็กดเซตตัวนี้ทีด้านขวาอีกทีครับปุ๊บ อ่า มันก็จะกลับมาเป็น เวลาตรงนะครับ แถมให้นิดนึงก็คือ เอ่อ เจ้า Honda msx เนี่ยมันมีระบบ วัดไมล์ ที่เป็นแบบ เอ่อ วัดระยะที่เป็น trip A trip B นะครับ ดูนะ เราจะเซตเราก็เซตได้นะครับ โดยการกด ปุ่มเซตด้านซ้ายมือค้างไว้นะฮะ นะ กดทีนึงมันได้กดค้างไง กดทีนึงมันจะขึ้นมาเห็นไหมฮะ ดูดีๆครับ trip A วิธีการล้างก็คือ กดปุ่มเซตด้านขวาครับ เอา แบบหนึ่งนะฮะ แหม จะโชว์ซะหน่อย อ่า กดปุ่มเซตด้านขวาค้างไว้ครับผม อ่า เลขตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วกดคำว่าเซตด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น trip B นะครับ ระยะทางมันจะขึ้นมา แล้วกดเซตขวามือค้างไว้ โอเค ก็จะกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ กับการเซตเดือนไมล์แล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ msx สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ไม่มากไม่มาย ขอบคุณที่รับชมครับผม